สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Nothing Phone 3a นะครับ ผมจองช่วง Pre-order นะครับ ก็ได้ทั้งเคส ได้ทั้งหูฟัง ซี เอ็ม เอฟ มาเลยนะครับ อันนี้คือเครื่องศูนย์ไทยดังนั้น ออปชันการใช้งานต่างๆ ก็จะได้ตามนี้นะ อย่างเคสเนี่ย ถ้าซื้อแยกก็หลายร้อยนะ รวมถึงหูฟังนะครับ เกือบ สองพัน บาท อันนี้เขาก็แถมให้ แล้วก็มีกระเป๋านะครับ gadget ให้อีกอันหนึ่งด้วยเป็นกระเป๋าแท้นะครับ อันนี้เอาไปขายแยกกัน แต่ผมเอามาใช้หมดเลยนะ ไม่ได้ขาย ตัวนี้ก็มากับอุปกรณ์ต่างๆที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อย่างกล่องเนี่ยก็คือมัน eco มากๆนะครับ เป็นกล่องกระดาษทั้งหมดเลย ต้องแกะแบบนี้ออกมาก่อนนะครับ เป็นแบบคล้ายๆ iPhone เนาะ ออกมาเนี่ยก็จะเจอกับกล่องด้านในอีกทีหนึ่ง เปิดออกมาก็จะเจอกับตัวเครื่องด้านในนะครับ ห่อกระดาษอีกชั้นหนึ่งอันนี้อ่าก็แกะไม่ยากครับ ก็สามารถแกะแล้วก็เก็บได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี ให้อีกเส้นหนึ่ง ซึ่งหัวชาร์จจะไม่ได้แถมมาให้นะครับ ก็ใช้หัวชาร์จ พี ดี ปกติ ส่วนเคสที่ขายแยกจริงๆก็เป็นเคส ที พี ยู เนี่ยแหละครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติ แต่หาซื้อเคสในออนไลน์ไม่ยาก รุ่นนี้มากับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นจอ AMOLED Full เอช ดี Plus เราจะเห็นว่าการแสดงผลถือว่าทำได้ดีนะสำหรับมือถือราคาหมื่นต้นๆนะครับทัชสกรีนเนี่ยติดนิ้วเลย สบายๆนะครับ และความสว่างเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามพัน นิตก็สามารถสู้แสงแดดเมืองไทยได้เป็นอย่างดีเลย ขอบกระจกเรียบนะครับ ติดฟิล์มอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างสะดวก ตัวเครื่องค่อนข้างบางทีเดียว มีพอร์ตเชื่อมต่อ Type C นะครับ แล้วก็พอร์ตตัวอะไรปุ่ม volume จะอยู่ด้านนี้นะครับ ซึ่งก็แตกต่างจากชาวบ้านนิดนึง แล้วก็ด้านข้างจะมีเป็นปุ่ม Essential Space นะครับ เป็นปุ่มลัด แล้วก็มีปุ่ม Power ตามปกติ ซึ่งกดค้างก็จะได้เป็น Google Gemini เนาะ ฝาหลังเนี่ยโดดเด่นทีเดียวนะครับ เป็นวัสดุกระจกมีให้เลือกถึง สาม สีด้วยกัน ตรงกลางนี่จะเป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก ห้าสิบ ล้านที่เป็น tele แล้วก็ ultra wide นะครับ แล้วก็มีวงๆเนี่ยจะเป็นไฟ LED นะครับสำหรับแจ้งเตือนหรือเล่นตามเพลงก็ได้ อันนี้ก็สามารถปิดได้เช่นกัน รุ่นนี้มากับ Android สิบห้า ครอบด้วย Nothing โอ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่เจ้าของเคยทำ OnePlus มาก่อนแหละเขาก็เอาแบบการออกแบบการจูนมาต่างๆเนี่ยมาใช้กับ Nothing ด้วย ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าซอฟต์แวร์เดิมๆเขาเนี่ยโคตรลื่นเลย มันลื่นมากๆนะครับ แบบคือมันมีความ clean และเรื่องของการใช้งานที่ลื่นไหลกว่าเดิมนะครับ ขณะเดียวกันแอปต่างๆที่ติดมากับเครื่องก็ถือว่ามีครบด้วย แล้วก็มีการ customize อะไรต่างๆ อยู่บางส่วนนะครับ คือก็ไม่ได้ทำแบบแบบใส่เต็มจัดเต็มแบบของ Samsung อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็มีความแบบลื่นอยู่นะครับ อย่าง Gallery เนี่ยก็มีความแบบ clean อยู่ หรือจะเป็น Nothing X ซึ่งตัวนี้ Nothing X ก็จะเป็นแอปที่เอาไว้เชื่อมกับหูฟังหรือ Ecosystem เขานะครับ ส่วนพวก Recorder เนี่ยอย่างบันทึกเสียงเนี่ยก็มีการแบบทำใหม่ด้วยนะครับ และสามารถเลือกการรับเสียงได้เลยว่าจะรับเสียงเป็นแบบไหน รับเสียงไปรอบๆหรือโฟกัสไปเลยอันนี้ก็ดีครับ ก็ค่อนข้างละเอียดอยู่นะ แล้วก็มีแอปอื่นๆที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับ อย่างเนี่ยจะมีข้างบนอยู่ เราสามารถตั้งค่าไฟได้ด้วยนะครับ คือฝาหลังตัวฝาหลังที่มันมีไฟสามารถแบบตั้งค่าความสว่าง รวมถึงพวกแจ้งเตือนหรือแบบ Music Visualization ก็คือเล่นเพลงไปมันก็จะทำการเล่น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 ไปนะครับ แต่ถ้าคิดว่าสว่างไปรบกวนก็สามารถปิดได้นะ เนี่ย About Phone นะครับ ก็อย่างที่บอกคือเข้ามากับ Spec Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม กล้อง ห้าสิบ ล้าน ห้าสิบ ล้านบวกแปดล้านนะครับ กล้องหน้า สามสิบสอง แล้วก็แรมเนี่ยสูงสุดที่ สิบสอง ความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ มาดูกันว่า antutu ได้เท่าไหร่นะ antutu ได้ เจ็ดแสน ปลายๆนะครับ คือสู้ Snapdragon เจ็ด Gen สาม ได้นะ จริงๆ ตัวเนี้ยมันคือชิป เจ็ด เอส Gen สาม แต่เฮ้ย มันก็เป็นรองจาก เจ็ด Gen สาม นิดหน่อยไม่เยอะนะครับ มากับแรม สิบสอง ที่บอกไปส่วน Storage เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง แต่กล้องก็ถือว่าทำได้ดีนะ คือเขามี ultra wide นะตามปกติ สิบห้า ยี่สิบสี่ นะครับ สอง เท่าซูม ห้าสิบ เนี่ยเป็น native ได้ก็คือเป็นเลนส์ tele สอง เท่านะครับ แล้วก็ทำ crop zoom ได้ถึง สี่ เท่าด้วยกัน มีโหมด Portrait นะครับ และ Portrait ก็มีแบบ สาม เท่า สี่ เท่าด้วย แล้วก็สามารถเลือก bokeh ได้ เออ มันก็มีแบบ bokeh แปลกๆด้วยเนาะ มีโหมด night นะครับ วิดีโอ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ฟีเจอร์หนึ่งที่เขาใส่มานะครับก็คือเรื่องของ Essential Space นะครับเนี่ยเราสามารถอ่ะเซฟหน้าจอนะครับเก็บไปได้แล้วก็แบบอัดโน้ตหรือบันทึกเสียงเพิ่มไปนะครับแล้วเราสามารถมาดูอีกครั้งในตัวแอป Space ได้นะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าเราเซฟเป็นพวกโปรโมชั่นอะไรต่างๆ มันก็ทำเก็บไว้นะครับ แล้วทำการสรุปให้ด้วยนะ คือ ก็ก็น่าสนใจนะ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ไม่รู้ว่าแบบมันไม่ได้เซฟลิงก์อะไรไว้ให้อะแต่เราสามารถอ่า อัดเสียงตัวเองไว้ด้วยว่าเฮ้ยที่เราเซฟไว้มันคืออะไรเป็น memo อย่างหนึ่งนะครับที่มี เอ ไอ ช่วยในการแบบประมวลผล ส่วนอื่นก็จะมีตัว Gemini นะครับที่สามารถ มีคำสั่งเสียงหรือคุยกับมันได้นะครับ หรือ Circle to Search ก็มีเหมือนกันนะครับ การใช้งานก็ถือว่าโอเคนะครับ คือมือถือ Android รุ่นกลางๆก็ทำได้หมดแล้วในเรื่องของ เอ ไอ ต่างๆ แต่รวม Nothing Phone 3a ก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจนะ ในงบประมาณแบบหมื่นต้นๆนะครับ คือราคาเนี่ยถือว่าทำออกมาดีเลยสำหรับ Nothing ของประเทศไทยนะครับ จุดขายของเขาอย่างที่บอกไปแต่แรกนะครับ คือเรื่องของดีไซน์ที่โดดเด่น คือถือมาเนี่ยรู้เลยว่าเป็นของ Nothing นะครับ แล้วก็มีไฟต่างๆที่สามารถเปิดปิดได้ กล้องใช้ได้นะครับ ถือว่าถ่ายออกมาค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็เรื่องของหน้าจอนะครับ สวยงามนะ ใช้งานทั่วไปได้ดี เล่นเกมกลางๆได้โอเคนะครับ ความจุเยอะ สองร้อยห้าสิบหก กิก มีชาร์จเร็วต่างๆ อ่ะ ตามมาตรฐานเลย คือราคาจริงๆไม่แพงนะครับ แล้วก็เทียบกับพวกฟีเจอร์ต่างๆที่ได้แถม ROM แถมซอฟต์แวร์ จูนมาดีมาก ลื่นมากนะครับ สำหรับราคานี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจกดบนลิงก์บนคลิป หรือแปะในคอมเมนต์ไว้เลย ผมดูไว้แล้วนะครับ สวัสดีครับ